ช่วงอร่อยยกนิ้วกับ ChaTraMue
อร่อยยกนิ้วกับ ChaTraMue ครับวันนี้อยู่กับผมนิกเล่งหงครับแล้ววันนี้นิกก็พาทุกท่านมาอีกกับหนึ่งร้านของร้าน ChaTraMue นั่นเองวันนี้ที่พามานั่นก็คือสาขา Siam Premium Outlet นั่นเองครับสถานที่บอกได้เลยว่าพรีเมียมมากใครที่มาเอาท์เลทที่นี่อย่าลืมแวะมากับร้าน ChaTraMue สาขานี้นะครับสาขานี้เปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ สิบโมงถึง สามทุ่มเลยนะครับผมถ้าใครมาที่นี่มาช้อปปิ้งแล้วก็อย่าลืมแวะซื้อ ChaTraMue ทานด้วยนะครับ ChaTraMue วันนี้ฮะเขาเนี่ยมีเมนู seasonal สองเมนูด้วยกันครับนั่นก็คือชามะลิอัญชันนั่นเองครับผมนี่ฮะเมนูแรกของเราชามะลิอัญชันยูสุน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองนะครับเป็นเครื่องดื่มที่ผสมผสานระหว่างความหอมหวานของชามะลิอัญชันครับกับความเปรี้ยวหวานลงตัวจากส้มยูสุนั่นเองและก็ยังมีน้ำผึ้งมะนาวอีกด้วยนะครับมีสีสันของดอกอัญชันอีกด้วยครับแถมยังมีท็อปปิ้งมุกบุกให้ได้เคี้ยวแบบเพลินๆอีกด้วยนี่ท่านผู้ชมมาลองทานกันดีกว่านี่ฮะ มีความหอมนะจากตัวชามะลิอัญชันจริงๆเป็นความเปรี้ยวหวานจริงๆนะเรียกได้ว่าถ้าทานทั้งวันเนี่ยเพิ่มความสดชื่นทั้งวันเลยท่านผู้ชมถ้าใครชอบทานอะไรหอมหอมหวานหวานเปรี้ยวๆแนะนำเมนูนี้เลยครับชามะลิอัญชันยูสุน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองครับเมนูต่อไปเลยครับด้านนี้เลยฮะนี่คือชามะลิอัญชันน้ำช่อดอกมะพร้าวนั่นเองครับนี่เลยในนี้ครับก็จะมีชามะลิอัญชันครับที่มีรสชาติความหวานจากน้ำช่อดอกมะพร้าวนะครับดื่มแล้วเนี่ยมีกลิ่นหอมครับแถมยังเพิ่มความสดชื่นได้อีกด้วยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ยังมีวิปครีมอีกด้วยนะท่านผู้ชมนี่ครับเป็นวิปชีสนะฮะใส่เข้ามาเพิ่มความกลมกล่อมบวกกับท็อปปิ้งเนื้อลูกตาลครับบอกได้เลยนะฮะว่าแก้วนี้อร่อยลงตัวสุดๆเลย อืม โอ้โห ชอบอันนี้มากเลยอ่ะเพราะอันนี้เนี่ยจะมีความหอมทวีคูณกว่าอันนี้ครับเพราะว่าเป็นน้ำช่อดอกมะพร้าวนั่นเองนะแล้วก็เป็นความหวานแบบลงตัวนะถ้าใครเคยทานน้ำช่อดอกมะพร้าวแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่ามันเป็นความหวานที่เป็นหวานไม่แหลมเป็นหวานลงตัวหวานกำลังดีแล้วก็มีความหอมอีกด้วยเมนูนี้เขามีวิปชีสด้วยแล้วสุดท้ายขาดไม่ได้คือเนื้อลูกตาลนั่นเองให้มา texture ได้เคี้ยวกรึบๆถูกใจสุดๆเลยละครับแล้วนอกจากน้ำอร่อยๆแบบนี้แล้วนะครับนี่ก็ยังมีของดีมาฝากทุกสัปดาห์เลยนะครับนี่เลยฮะนี่ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก ChaTraMue ครับและนี่คือชามะลิจัสมินทีตา ChaTraMue นั่นเองครับ มันหอมหวานจริงๆนะท่านผู้ชม ไม่รู้จะบอกยังไง อย่าลืมไปซื้อกินให้ได้นะครับ และนี่ครับคือชามะลิจัสมินทีตาชาตามือนั่นเองครับ เป็นชาเขียวพันธุ์ดีนะท่านผู้ชมที่นำมาผสมกับดอกมะลิครับ เพิ่มรสชาติความอร่อย แล้วก็เพิ่มรสสัมผัสให้มีกลิ่นหอมผ่อนคลายนั่นเองครับ วัตถุดิบจากธรรมชาติแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถชงดื่ม เพิ่มความสดชื่นได้ทั้งวัน จะชงแบบเย็นก็ได้จะชงแบบร้อนก็ดีครับผม ผลิตภัณฑ์ชามะลิจัสมินทีมีจำหน่าย ชนิดซองเยื่อแบบถุง สิบสอง ซองครับ และชนิดกระป๋องซองเยื่อ สี่สิบ ซองก็มีนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่หน้าร้าน ChaTraMue กว่า สองร้อย สาขาทั่วประเทศไทย หรือสั่งออนไลน์ก็สะดวกเช่นกันครับ ที่ Shopee Lazada search ว่า ChaTraMue underscore official shop ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอด ChaTraMue เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเพลิดเพลินไปกับชามะลิจัสมินทีของ ChaTraMue ได้แล้วล่ะครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบสูตร original แล้วก็สูตรขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟครับ ที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านสมุนไพรเราก็มีขายแล้วนะครับ Shopee Lazada ครับ search ว่า Herbal House underscore official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ครับ ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House ครับ และอีกหนึ่งช่องทาง TikTok search ว่า Herbal House นะครับ แล้วสัปดาห์หน้าครับกลับมาติดตามกันต่อว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับ ChaTraMue ที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ